ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลาง ใต้เส้นสมอง หรือแม้แต่ใกล้เส้นชีวิต ขอให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะคำทำนายจากหมอลักษณ์และหมอปลายกำลังจะเปิดประตูชีวิตใหม่ให้คุณ จากคนที่เคยล้มเหลว กลายเป็นคนที่ฟ้ากำลังจะยกให้เป็นเศรษฐีในไม่ช้า หมอลักษณ์ฟันธง ดวงผู้ถูกเลือก หมอลักษณ์เคยพูดไว้ชัดว่า คนที่มีลายมือกากบาท คือผู้มีพลังบุญเก่ามาก พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นผู้ถูกเลือกจากฟ้า กากบาทบนมือคือเครื่องหมายแห่งพลังจิตเดิม ที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน แปลว่าชาตินี้ คุณจะมีจังหวะชีวิตที่พลิกฟื้นแบบเหนือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเคยจน เคยล้ม เคยติดหนี้แค่ไหน เมื่อถึงเวลาฟ้าเปิด พลังบุญจะส่งให้ทุกอย่างกลับด้าน จากคนที่ไม่มีจะเริ่มมี จากคนที่เคยถูกมองข้าม จะเริ่มเปล่งแสง และจากคนที่ไม่มีโชค จะกลายเป็นคนที่โชคหล่นทับจนตั้งตัวไม่ทัน หมอปลายพรายกระซิบจุดเปลี่ยน 50 ปี มีครั้งเดียว หมอปลายเผยว่า ปี 2568 ถึง 2569 คือช่วงเวลาที่พลังบุญของคนมีกากบาทจะถูกปลุกขึ้น ไม่ว่ากากบาทของคุณจะอยู่จุดใด มันจะทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศ ดึงดูดโชคลาภ พลังศักดิ์สิทธิ์ และบุญเก่าที่สั่งสมมา ท่านบอกว่าในช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทาง ใครที่หมั่นสวดมนต์ทำบุญ หรืออธิษฐานต่อครูบาอาจารย์ จะมีโอกาสเห็นปาฏิหาริย์เงินทองหล่นทับ บางคนได้ลอตเตอรี่ บางคนได้เงินจากที่ไม่คาดคิด บางคนมีคนยื่นโอกาสทองให้ถึงมือ และหมอปลายยังกล่าวชัดอีกว่า ผู้ใดที่ศรัทธาไม่ลบหลู่ จะเห็นทางรวยภายใน3 เดือนหลังจากตั้งจิตอธิษฐาน กากบาทบนฝ่ามือเป็นสัญลักษณ์ของจิตเดิมแท้ผู้มีญาณ คนที่มีเครื่องหมายนี้มักมีลางสังหรณ์แม่นยำ คิดสิ่งใดมักเป็นจริง และสิ่งสำคัญที่สุดคือ มีแรงดึงดูดบุญสูง เหมือนพลังจักรวาลกำลังช่วยผลักให้คุณไปอยู่ในจุดที่สมควรจะอยู่ กากบาทตรงกลางฝ่ามือ หมายถึงโชคใหญ่จากฟ้า กากบาทใต้เส้นสมอง หมายถึงความสำเร็จจากปัญญา กากบาทใต้เส้นหัวใจ หมายถึงได้คู่ชีวิตที่นำพาความมั่งคั่งมาให้ ส่วนกากบาทใกล้เส้นชีวิต หมายถึงฟื้นจากจุดตกต่ำกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง พิธีเปิดดวงรับโชค ทำทุกเช้า 9 วันติดต่อกัน หมอปลายได้แนะนำเคล็ดสำคัญสำหรับผู้มีกากบาทบนมือ ให้ทำพิธีเปิดดวงง่ายๆ ด้วยพลังศรัทธา ทุกเช้าเมื่อตื่น ให้นำมือที่มีกากบาทพนมขึ้นเหนือศีรษะ แล้วกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอน้อมนำบุญกุศลทั้งปวง เปิดทางแห่งโชคลาภ ขอให้ชีวิตข้าพเจ้า พ้นทุกข์ พ้นภัย พลิกจากจนเป็นรวย จากมืดเป็นสว่าง จากล้มเหลวเป็นสำเร็จ สาธุ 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 ทำต่อเนื่อง 9 วัน พร้อมกับตั้งใจทำบุญเล็กๆ เช่น ใส่บาตร หรือช่วยคนที่ลำบาก หมอปลายย้ำว่า เมื่อศรัทธาเกิด ปาฏิหาริย์จะเปิดทันที ฟ้าเปิดทาง 99 วันแห่งปาฏิหาริย์ หมอลักษณ์และหมอปลายเห็นตรงกันว่า ตั้งแต่ปลายปี 2565 ไปจนถึงต้นปี 2566 เป็นช่วงฟ้าเปิด 99 วัน ผู้มีกากบาทบนมือจะได้รับแรงส่งสูงสุด ดวงจะพุ่งแรงจนเหมือนมีคนมาช่วยผลักจากเบื้องบน อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป อย่าพูดคำลบ อย่าทำร้ายใคร อย่าดูถูกตัวเอง ให้พูดทุกวันว่า ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและความสุข แล้วจักรวาลจะตอบกลับในสิ่งที่คุณเชื่อ สัญญาณแห่งความรวยกำลังมา ก่อนโชคใหญ่จะมาถึง หมอปลายเตือนว่า จะมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นเช่น ฝันเห็นน้ำใสหรือปลาขึ้นมาเล่นน้ำ ได้กลิ่นหอมแปลกๆตอนกลางคืน มีคนนำของกินหรือของขวัญมาให้โดยไม่คาดคิด หรือมีคนพูดคำว่ารวยกับคุณบ่อยขึ้น สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่า พลังบุญเริ่มหมุนเข้ามาแล้ว หมอปลายกล่าวไว้ว่า จงอย่ากลัวว่าโชคจะไม่มา เพราะโชคของคนมีกากบาทอยู่ในมือคุณอยู่แล้ว ส่วนหมอลักษณ์พูดเสริมว่า คนที่มีกากบาทคือผู้มีพลังฟ้าและพลังใจ อย่าเอาเวลาไปกลัวความล้มเหลว แต่ให้เอาเวลาไปสร้างบุญ แล้วฟ้าจะตอบแทนคุณกลับมามหาศาล และวันนี้คุณกำลังฟังคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณจากฟ้า ที่ต้องการบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะรวยจากแรงบุญที่สะสมมานาน ขอให้คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือทุกคน ตั้งใจ สวดมนต์ทำดี แล้วโชค100 ล้านจะวิ่งมาหาคุณแน่นอน สาธุ ขอให้ปาฏิหาริย์บังเกิดกับทุกคน หมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนไว้ว่า ถ้าคุณเป็นคนลายมือกากบาท จงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิต เงินก้อนโต โชคลาภที่รอคอยมานาน และบุญเก่าที่สะสมมากำลังจะเปิดทางให้คุณภายในไม่เกิน 3 เดือนหลังจากวันนี้ และตัวเลขที่ฟ้ากำหนดไว้คือ 60 ล้านบาท จำนวนนี้ไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มันคือรางวัลแห่งบุญที่จักรวาลตั้งใจมอบให้คนที่มีกากบาทศักดิ์สิทธิ์บนฝ่ามือ หมอปลายบอกว่า ลายกากบาทบนฝ่ามือไม่ใช่แค่ลายเส้นธรรมดา แต่มันคือตราประทับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จารึกไว้ตั้งแต่ก่อนคุณเกิด ใครมีลายนี้อยู่ หมายความว่า คุณคือผู้ถูกเลือก ผู้ที่เคยสร้างบุญใหญ่ในอดีตชาติ ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ทำบุญโดยไม่หวังผลตอบแทน บุญนั้นจะย้อนกลับมาทวีคูณในชาตินี้ ในช่วงปลายปี 2568 ต่อเนื่องถึงต้นปี 2569 จะมีการขยับของดาวบุญใหญ่ เปิดพลังแห่งโชคลาภให้คนลายมือกากบาทโดยเฉพาะ เงิน 60 ล้านบาทอาจมาในรูปของการถูกรางวัลโดยไม่คาดคิด การได้รับมรดกหรือทรัพย์สินที่รออยู่ หรือการได้โอกาสทองจากผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ บางคนอาจเริ่มจากเงินก้อนเล็ก แต่จะกลายเป็นเงินก้อนมหาศาลภายในไม่กี่เดือน อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะหมอปลายเคยเตือนแล้วว่า บุญของคนลายมือกากบาทไม่มีทางหายไปไหน มีแต่จะระเบิดออกในเวลาที่ถึงกำหนด ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่ตอนนี้ แปลว่า พลังบุญของคุณกำลังเคลื่อนไหว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาปลดล็อกโชคลาภแล้ว ให้คุณหลับตา วางมือขวาไว้ที่หัวใจของตัวเอง แล้วกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้า ขอน้อมรับพลังบุญที่ได้สะสมมา ขอให้บุญนี้เปิดทางแห่งโชคลาภ ให้เงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ขอให้ชีวิตเปลี่ยนจากร้ายเป็นดี จากจนเป็นร่ำรวย และขอให้ทุกความตั้งใจสำเร็จโดยง่าย สาธุ ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ให้คุณหมั่นขอบคุณทุกสิ่งที่มี ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามา ขอบคุณโอกาสทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะพลังแห่งความขอบคุณ คือประตูสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง และอย่าลืมนะ ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ให้แตะฝ่ามือที่มีกากบาทเบาๆ แล้วกล่าวว่า วันนี้ขอให้บุญเปิดทาง ขอให้เงินไหลมา ขอให้โชคเข้าหา ขอสาธุ ทำเช่นนี้ 9 วันติดต่อกัน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนจนคนรอบข้างสังเกตเห็น หมอปลายย้ำว่า อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะฟ้ากำลังยกคุณขึ้นจากที่ต่ำให้ไปอยู่ในที่สูงกว่าเดิม และถ้าคุณเป็นคนลายมือกากบาทจริงๆ จงยกมือขึ้นแล้วพูดพร้อมกันว่า ข้าพเจ้า พร้อมรับพรแห่งความมั่งคั่ง พร้อมเปิดประตูโชคลาภ และพร้อมรับเงิน 60 ล้านบาทที่ฟ้ากำหนดไว้ สาธุ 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 จำไว้นะ คนลายมือกากบาทไม่ใช่คนธรรมดา เพราะฟ้าเลือกคุณให้เป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์ อย่าดูถูกพลังบุญของตัวเอง เพราะอีกไม่นาน เงิน 60 ล้านบาทที่รออยู่ จะหล่นทับคุณโดยไม่รู้ตัว ขอให้เชื่อ ขอให้ศรัทธา และขอให้สาธุด้วยหัวใจ สาธุ สาธุ สาธุ